ตอนนี้กลายเป็นกระแสลีโอเนลเมสซี่บานปลายนะครับ ประเทศจีนสั่งยกเลิกเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บานปลายแล้วครับเมื่อจีนสั่งยกเลิกเกมกระชับมิตรระหว่างอาร์เจนตินาพบไนจีเรียแล้วก็ไอวอรี่โคสต์ในช่วงเดือนหน้า หลังชาวฮ่องกงครับไม่พอใจที่ลีโอเนลเมสซี่ไม่ได้ลงสนาม เมสซี่มีอาการเจ็บโคนขาหนีบและไม่ได้ลงสนามให้กับอินเตอร์ไมอามี่ที่มีเกมอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมพบวิสเซลโกเบที่ญี่ปุ่นนะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยมีโปรแกรมทัวร์แดนมังกรช่วงวันที่ 18 ถึง 26 มีนาคมนี้ ระหว่างเบรกทีมชาติโดยจะพบกับไนจีเรียที่กวางโจวแล้วก็ไอวอรี่โคสต์ที่ปักกิ่ง ยังไงก็ตามตอนนี้ทั้ง 2 เกมโดนยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่เหลือ ทางสมาคมฟุตบอลปักกิ่งนะครับบอกถึงเกมพบไอวอรี่โคสต์ว่า ตอนนี้ปักกิ่งไม่ได้วางแผนจัดการแข่งขันเกมที่ลีโอเนลเมสซี่จะมีส่วนร่วมไม่จัดแล้ว ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่การกีฬาจีนนะครับประกาศเลิกโปรแกรมพบอินทรีมรกตไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับ จะไม่มีเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติอาร์เจนตินาที่ประเทศจีนในเดือนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเจอไนจีเรียไม่ว่าจะเจอไอวอรี่โคสต์ครับเราจะไม่ได้เห็นแล้วเพราะว่าสั่งยกเลิกทั้งหมดนะครับเกมที่ลีโอเนลเมสซี่มีส่วนร่วมนี้ไม่ได้ลงแล้วนะครับผมโอ้โหเพราะว่าแฟนฮ่องกงครับไม่พอใจที่เมสซี่เองไม่ได้ลงเล่นที่ประเทศฮ่องกงนะครับถือว่าเป็นกระแสที่โดนต่อต้านเป็นอย่างมากเลยครับไม่พอใจชาวฮ่องกงเป็นอย่างมาก ที่นักเตะคนเก่งคนดังของโลกไม่ได้ลงเล่นนะครับทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับกระแสของลีโอเนลเมสซี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับหนักมากๆเลยครับตอนนี้โดนยกเลิกไปทั้งหมดเลยที่ประเทศจีนในเดือนหน้าจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม